สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบออกมารอบค่ำอีกรอบหนึ่งเนาะมาซื้อกับข้าวให้พี่สาว มีปลาดุกของหลานชายแล้วก็ลาบปลาดุกสองถุง แล้วก็ตอนนี้ยืนรอหนังไก่อยู่ <laughs> เพราะว่าหนังไก่แม่ค้าขายดีมากก็เลยยายกบร้อนเลยมายืนรอ ยืนมารอ เพราะว่าก่อนที่ยายกบเดินมา มีเทศบาลเขามาตรวจความเรียบร้อยตรงตั้งด่านสงกรานต์เนาะเพื่อนๆ เขาก็เลยมายืนซื้อกันเต็มเลยยายกบก็เลยไม่ได้ เลยยืนรอแม่ค้าทอดกระทะกระทะใหม่เพื่อนๆจ๋ายังไม่สุก ยายกบร้อนยืนเฝ้านานร้อนก็เลยเดินมายืนรอตรง ที่จอดรถ ที่จอดรถจักรยาน จอดรถมอไซค์ แล้วก็มีน้ำคลอง น่าเล่นคลายร้อนอยู่เพื่อนๆยายกบก็เดินมานี่รอบที่สองแล้วนะยายกบมาซื้อกับข้าว รอบแรกได้กับข้าวไปแล้วตรงนี้ก็จะติดถนนโอ้ย รถจักรยานล้ม <laughs> รถจักรยานล้มเมื่อกี้ <laughs> ตกใจนึกว่าเสียงอะไร <laughs> ยืนรออยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรอหนังไก่เสร็จก็จะกลับไปเอาหนังไก่ ตอนนี้ยืนชมวิวไปก่อน อยู่ติดถนนใหญ่นะเพื่อนๆนี่จะเป็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่รถก็จะวิ่ง เขาก็จะตั้งด่านตรงโน้นเพื่อนๆมองตรงศาลาเพื่อนๆเห็นศาลาเขาก็จะตั้งด่านตรงนั้นเนาะ ยายกบยืนอยู่ริมคลองข้างร้านทอดไก่ ยายกบสั่งหนังไก่ทอดไว้ ก็เลยรอเอาเพราะว่ายังไม่เสร็จ <laughs> ของเขาอร่อยเพื่อนๆของเขาอร่อยเจ้านี้ เพราะว่ามาสองรอบรอบแรกเขาจะ ทำให้เฉพาะคนที่สั่งไว้ก่อนเพื่อนๆสั่งไว้ก่อน เต็มเลยเขาจะห้อยไว้เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง เรามาเราไม่ได้สั่งเรามาก็ถ้ามันหมดก็รอต้องรอคิว <laughs> เมื่อกี้นี้เทศบาลเขาซื้อกันคนละ200 300เกือบ10คนยืนรอยายกบเลยไม่ได้ ยายกบต้องรอกระทะหลัง <laughs> ตอนนี้ได้แล้วกับข้าวหลาน เหลือหนังไก่ ยายกบซื้อไปแล้วรอบแรกยายกบซื้อ ต้มจืดมะระ ต้มจืดมะระ ยัดไส้แล้วก็ แกงแฟงเนาะแกงแฟง ซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวค่อยไปกินรวมกันไปแกะรวมกันแล้วก็กินรอบค่ำทีเดียว ชมบรรยากาศ ฝั่งข้างคลอง นั่นจะเป็นร้านทอดไก่อุ้ยพี่เขาทอดเสร็จแล้วเห็นเขาตักใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาทอดไก่กันเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเอาทอดไก่กัน พี่เขาตักมองเห็นพี่เขาตักใส่ถุงแล้วเขาเอาออกจากกระทะแล้ว ไปกันจ้า แม่ค่ะ มายืนชมวิวน้ำคลอง นี่จะเป็นคลองน้ำ